สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอเชิญชวนศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล สมทบทุนการศึกษา แปดสิบห้า ปี สวนสุนันทาฮาฟมาราธอนครั้งที่ สาม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สามนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระยะทางวิ่งมีให้เลือกตั้งแต่ ห้า กิโลเมตร สิบจุดห้า กิโลเมตร และ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ จุดสตาร์ทนะคะคือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จนถึงถนนบรมราชชนนีค่ะ
ในงานจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆมากมาย และร่วมชมบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านสะพานประวัติศาสตร์สะพานกรุงธนครับ
สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอส เอส อาร์ ยู รัน ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ครับแล้วพบกันนะครับ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ